วันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 2J ฟาร์มนะครับ นะครับวันนี้ก็ งานเขาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ก็คืองัวแม่นี่ครับโอ้ย ติดลัมปีสกินอีกแล้ว นี่นะครับ นี่โอ้ยเต็มตัวตาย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  นี่นะครับ แต่ก่อนนี่ลูกนะครับลูกมันติดวันนี้แม่มาติดครับ นี่นะครับ ดูเอานะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็คือผมก็ฉีดยาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คืองัวมัน ติด ผมเห็นอาการนี่ตั้งแต่มื้อวานนะครับมื้อวานแล้วก็ฉีดยาไว้ นะครับฉีดยารักษาที่ผมใส่ณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมก็หลังจากผมฉีดยานะครับผมก็ มาตรวจเบิ่งอาการนะครับก็ เห็นตุ่มขึ้นแน่นะครับตุ่มขึ้นแน่ นี่นะครับ นี่ครับตามหลังนะครับตามหลังตัวนี้จะเป็นแผลนะครับตัวอยู่ข้างหลังนี่มันจะเป็นแผล แต่ว่ามีขนแบบว่าขนเกาะอยู่นะครับขนยังติดอยู่ นะครับ นี่นะครับตุ่มก็อยู่ตามข้อตามตัวนะครับนี่เต็มเบิดนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมจะมา หลังจากผมฉีดยาแล้วนะครับผมจะมาพ่นยากันแมลงวันนะครับให้งัวตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอางัวมัดไว้สักก่อนแป๊บนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวที่มาพ่นยากันก่อนนะครับแล้วก็ที่มารักษาแผลนะครับที่อยู่หลังนะครับเพราะว่าตัวนี้คือแผลที่อยู่หลังนี่ครับที่เห็นเป็นบ่คือหมูนี่ครับแผลนี่คือ แผลที่มันเป็นเชื้อโรคนะครับมันกัดกินแผลงัวนะครับบาหลังจากนั้นก็จะตกสะเก็ดนะครับตกสะเก็ดแล้วเป็นแผลที่แกะออกมาได้นะครับ เดี๋ยวเขาต้องเอามารักษามาฉีด กันพวกยุงพวกเดือกนะครับที่มันกินเลือดงัวแล้วก็ไป กัดแล้วก็ไปจับตัวอื่นนะครับนี่ไปกัดไปจับตัวอื่นมันก็สิแพร่เชื้อได้อีกนะครับเราก็ต้องเอามาป้องกันไว้ซะก่อนนะครับ นี่นะครับ เราจะเอางัวผูกไว้ต้นไม้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอางัวผูกไว้ก่อน นะครับผมกับผูกงัวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบัดนี้เขาจะมาพ่นยากันแมงวัน นี่นะครับนี่ยาผมก็คือเตรียมไว้แล้วนะครับนี่นะครับ ยาที่ผม ใส่ฉีดนะครับก็เป็นฟูคิวคือเก่านะครับเป็นฟูคิวที่ใส่ฉีดแมลงวันผมว่าฉีดแล้วก็รู้สึกดีนะแมลงวันมันเงียบนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็มีแมลงวันตอมแน่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะมาฉีด พ่นนะครับพ่นยานี่ครับโอ้เต็ม ลัมปีสกินขึ้นอีกแล้ว <laughs> นี่นะครับ พ่นไปเลยนะครับ พ่นไปเลยตุ่ม ตัวนี้มันดีนะครับสามารถกันหมักเห็บได้นะครับฉีดฆ่าหมักเห็บได้ถ้าเฮาบ่พ่นนะครับเฮาสามารถ แล้วไอ้เทใส่น้ำนะครับแล้วก็ชุบผ้าแล้วก็เอาถูน้ำตัวงัวได้นะครับชุบผ้าแล้วก็ถูน้ำตัวงัวได้มันก็นี่นะครับโอ้ยตุ่มออกพุ่นนะ นี่ครับตุ่มออก นี่ครับแมลงวงแมลงวันนะครับ มันต้องฉีดกันไว้นะครับ ที่มันตุ่มขึ้นนี่มันก็คือพวกแมลงวันนี่แหละครับพวกเหลือก คือมันเป็นตัวพาหะนำเชื้อโรคแล้วมันกัด งัว แล้วก็ไปแพร่สู่งัวอีกตัวนะครับกัดตัวที่มันติดเชื้อติดหยังนะครับแต่ว่าตัวนี้มันก็ น่าจะ เชื้อน่าจะ โอ้น่าจะจักมาทางใดเนี่ยล่ะผมก็บ่จักคือกันนะครับน่าจะมานำลูกมันบ่จักนะครับลูกมันก็คือมันลูกมันเศร้าแล้วล่ะลูกมันแต่เก่าลูกมันก็เป็นนะครับ แล้วก็มันก็กัดแล้วน่าจะมาแพร่ สู่แม่จังซี่นะครับ แต่ว่างัวแถวนี้ก็คือ งัวมันเป็น ก็บ่ค่อยมีปานใดนะครับเพราะว่า ผมก็เลี้ยงงัวก็คือห่างจากกลุ่มเสี่ยงแน่นะครับแต่ว่ามันก็มีงัวที่เคยเป็นนี่ครับมาอยู่นำน่าจะ กลัวเป็นแนวนี้นะครับ แต่ว่าทางอยู่แถวบ้านก็คือเป็นเยอะคือกันนะครับ นี่นะครับเขาก็ฉีดกันแมลงวันไว้ก่อนเลยนะครับกลัวมัน จะกัดแล้วไปแพร่ตัวรอบๆอีกนะครับตัวน้อยแห้งอ่อนแอแห้งขึ้นไวนะครับ งัวน้อยนี่ขึ้นไว คือ EP ที่แล้วนะครับที่ผมไป เบิ่งนะครับก็คือแค่ใช้เวลาแค่วันเดียวนะครับตุ่มก็คือขึ้นเต็มงัวน้อยนะครับนี่ครับมันมีตุ่มมีฮอยการกัดของยุงของเดือก นี่นะครับเขาก็ต้องระวังนะครับนี่ครับแมลงมี นะครับ หรือมองหันมันบวมหรือเปล่านะครับนี่ครับ ที่เขาเอ่นว่าบักเผา งัวนี่ครับมอง นี่นะครับ ไม่รู้ว่าบวมหรือเปล่านั่น มันลงมองนี้หรือเปล่า นี่นะครับสังเกตดูนะครับมันจะบวม นี่ครับสีใช้นางัวเขาก็ต้องปรับหัวให้เป็นละอองนะครับ เอาให้มันเป็นเม็ดบ่ได้นะครับเดี๋ยวมันเข้าหูเข้าตางัวอันตราย <laughs> นะครับ เข้าหูเข้าตางัวก็ได้ นี่นะครับฉีดไปเลย นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ หลังจากผมฉีดแล้วนะครับนี่นะครับใส่สเปรย์ใส่คลอนะครับ ใส่คลอฉีดนะครับฉีดแผลนี่ครับต้องให้งัวนิ่งๆก่อนหยุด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  หยุดลาหยุดหยุด ฉีดตรงแผลที่เห็นนี่นะครับ นี่นะครับ เฮาก็จะฉีดสเปรย์ใส่แผลซะก่อนนะครับ ใส่จุดนี้นะครับ หยุด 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 นี่นะครับ ต้องระวัง เรียบร้อยนะครับ ฉีดสเปรย์ใส่แล้ว เดี๋ยวก็สิปล่อยงัวนะครับ นะครับ เฮาก็ <laughs> ฉีดพ่นยาเรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะสงสัยนะครับ ว่าเป็นหยังผมฉีดยาฉีดหยังแล้วงัวมันคือยังขึ้นอยู่นะครับ ก็คือมันเป็นยารักษานะครับ มันบ่แม่นวัคซีนนะครับ ถ้าเป็นวัคซีนคือฉีดแล้วล่ะ คือมันจะโรคจะบ่กลับมานะครับ มันจะสร้างภูมิต้านทานให้งัว ตัวนี้ก็คือฉีดยารักษานะครับ ฉีดยารักษา ถ้าฉีดยารักษาก็มีโอกาสกลับมาเป็นคือเก่าได้นะครับ คืองัวตัวนี้ก็คือรู้สึกว่ามันเงียบนะครับ ตัวนี้ ตัวที่ฉีดยารักษานะครับ ตัวนี้ก็ยังบ่ทันมีอาการหยัง แต่ว่าตัวนี้ก็คือขึ้น เห็นเลยนะครับ ขึ้นตุ่มเลยนะครับ นี่ก็คือฉีดยาป้องกัน พ่นยาป้องกันแมลงวันนะครับ เดี๋ยวจั่งใดก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ถ้าหากมีความผิดปกตินะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกัน EP หน้า สำหรับ EP นี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ